แทน ฟ้องเรียกค่าทดแทนที่ศาล ถูกเวนคืนแล้วจ่ายค่าทดแทนแล้วไม่พอใจมาฟ้องเนี่ย เป็นทนายคนที่ทำคดีเวนคืนเนี่ยสบายมากเลยฟ้องที่ศาลปกครองเพราะอะไรอย่างที่ผมว่า คุณฟ้องมาว่าคุณได้รับค่าทดแทนไม่เป็นธรรมราคาที่ดินของคุณควรจะเป็นเท่านั้นเท่านั้นราคาตลาดควรจะเป็นเท่านั้นเท่านั้นมีเอกสารอย่างนั้นอย่างนั้น ฝ่ายหน่วยงานต่อสู้มาว่าให้เป็นธรรมแล้วค่าทดแทนเป็นธรรมแล้วให้ตามราคาประเมิน ศาลแสวงหาเฮ้ยที่อ้างราคาตลาดเนี่ยจริงหรือเปล่าศาลอยากรู้ที่อ้างมาจริงเปล่าศาลไม่ใช่ไปเรียกให้คุณหาศาลเรียกไปที่เจ้าพนักงานที่ดินส่งมาสิมีไหมราคาตลาดในช่วงเวลานั้นซื้อขายกันยังไงส่งไปที่แบงค์ให้แบงค์ดูซิว่าราคาที่คุณรับจำนองไว้มีประเมินราคาไว้ยังไงศาลแสวงหาข้อเท็จจริงเองทนายความผู้ฟ้องสบายเลยไม่ต้องไป ไม่ต้องไปหาเจ้าพนักงานที่ดินไม่ต้องไปค้นคว้าศาลใช้ เพราะฉะนั้นคดีเวนคืนเนี่ย ฟ้องศาลปกครองเนี่ยทนายความสบายชนะได้รับเงินสองศาลได้รับเงิน ที่พูดอย่างนี้ไม่ได้หมายความว่าให้ลาออกจากนิติกรแล้วไปเป็นทนายความนะ คือคดีปกครองเนี่ยศาลใช้ระบบไต่สวนเพราะฉะนั้นเชื่อว่ามัน มันไม่ไม่ยุ่งยากนั่นเป็นอีกประเด็นหนึ่งนะฮะที่ที่เห็นว่าการทำให้การเนี่ยท่านสามารถท่านมีความรู้ความเชี่ยวชาญอยู่แล้วในเรื่องกฎหมายเฉพาะระบบ ของศาลปกครองก็เป็นระบบไต่สวนและที่สำคัญก็คือว่าที่มาของตุลาการของศาลปกครองไม่ได้มาเหมือนกับศาลยุติธรรมที่มาของพวกผมเนี่ยก็มาจากพวกท่านล่ะผมก็มาจากฝ่ายบริหารก่อนผมก็อยู่ฝ่ายบริหารมาก่อน ผมก็รู้ว่าฝ่ายบริหารมีข้อจำกัดมีเงื่อนไขยังไง ยิ่งถ้ามี นิติกรจากปฏิรูปไปเป็นตุลาการศาลปกครองยิ่งรู้เลยว่าเอ้ยทำไมปฏิรูปเขาทำอย่างนี้ทำไมปฏิรูปเขาสั่งอย่างนี้ ยิ่งเข้าใจในฝ่ายบริหารด้วยกันแต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะเอ็นเอียงเข้าฝ่ายบริหารแต่หมายความว่ารู้ระบบรู้ขั้นตอนมองภาพออกเลยว่าเอ้ยระบบปฏิรูปนะมันต้องมาอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะต้องเอาในการเอาที่ดินของรัฐมามันมีขั้นตอนอย่างนี้อย่างนี้นะที่ดินของรัฐประเภทนี้ทำยังไงเป็นที่ดินของรัฐประเภทนี้ทำยังไง การจัดเกษตรกรทำไงท่านเห็นภาพหมดเพราะฉะนั้นความเชี่ยวชาญของตุลาการมันก็เอื้ออำนวยต่อการ พิพากษาหรือตัดสินคดีปกครอง คดีปกครองไม่ใช่ว่า ฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดชนะ โอเคถึงที่สุดแล้วก็ต้องตัดสินละว่าคำสั่งชอบกฎชอบหรือกฎไม่ชอบคำสั่งไม่ชอบตัดสินให้ชดใช้ค่าเสียหายผลสุดท้ายคำบังคับหรือคำพิพากษามันออกมาอย่างนั้นแต่คำบังคับหรือคำสั่งของศาลที่จะออกมาอย่างนั้นเนี่ยมันจะต้องตั้งอยู่บนพื้นฐานว่า คุ้มครองสิทธิของประชาชนในขณะเดียวกันก็ต้องคุ้มครองประโยชน์สาธารณะด้วย ไม่ใช่ว่าคุ้มครองสิทธิประชาชนด้านเดียว ซึ่งคุ้มครองของเอกชนด้านเดียวแต่มันต้องคุ้มครองประโยชน์สาธารณะด้วยเพราะฉะนั้นศาลปกครองก็ต้องสร้างความสมบูรณ์สมดุลให้ได้ระหว่างประโยชน์ของ บุคคลกับประโยชน์ของส่วนรวมไอ้ตรงนี้มันยากยากยิ่งกว่าตัดสินให้คนใดคนหนึ่งชนะ ทำยังไงจะให้ จะให้มันไปด้วยกันได้ผมยกตัวอย่างอยู่เรื่องหนึ่ง กทม กทม ไปสร้างสะพานข้ามคลองเข้าที่ดินของเอกชนคือสรุปแล้วเอางบหลวงไปสร้างสะพานเข้าไปในดินของเอกชน ศาลฟังแล้วอย่างนี้ไม่ชอบกระทำอย่างนี้ไม่ชอบ ชาวบ้านก็มาฟ้องให้ให้รื้อถอนสะพานนี้ออกไป ให้ทำสภาพเหมือนเดิม ศาลก็ฟังว่าศาลฟังว่าอย่างเงี้ยการกระทำนี้ไม่ชอบ ให้รื้อถอนสะพานแต่การให้รื้อถอนสะพานศาลบอกว่าโอ้โห มันเสียหายนะ กว่าไอ้เงินที่มาสร้างสะพานมันก็เงินมาจากภาษีประชาชนนั่นแหละการให้รื้อถอนสะพานเนี่ยมันทำให้ความเสียหายเกิดขึ้น แล้วศาลก็เห็นว่าไอ้ข้ามคลองตรงนี้เนี่ยเดิมเนี่ยเดิมมันก็มีราษฎรฝั่งนู้นเนี่ยอาศัยเดินไม้สะพานไม้เล็กๆข้ามมา ก็มีมีการเดินข้ามมาได้ เพราะฉะนั้นการที่จะทุบสะพานก็ทำให้เขาเสียหายเหมือนกัน ไหนจะเสียหายต่อทางราชการไหนจะสร้างความเดือดร้อนศาลก็บอกไม่ต้องทุบ แต่ให้ใช้สะพานได้เฉพาะคนเดินข้ามให้ทำสิ่งกีดขวางไม่ให้รถ บรรทุกรถยนต์ขึ้น จนถึงระยะเวลาหนึ่งมันอาจจะเปลี่ยนแปลงไปได้ แต่ว่าศาลก็ไม่ให้ทุบ อย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นเนี่ยสร้างสมดุลให้ได้ว่าประโยชน์สาธารณะก็ยังมีอยู่หรือมีคดีหนึ่ง ที่ถ้าผมจำไม่ผิดนี่นคร มาจากนครมีไหมครับ นะ มีอยู่คดีหนึ่งที่นครนะครับ ไอ้คลองน้ำดี ขุดลอกคลองน้ำดีเพื่อเพื่อ เอ่อ เอาน้ำทะเลหรืออะไรเข้ามาเพื่อเพื่อทำนากุ้ง เพื่อทำนากุ้ง ทางหน่วยงานเขาก็ไปสร้างขุดลอกคลองคือเดิมมันมีคลองอยู่แล้วล่ะแต่ว่ามันก็คงจะ ไอ้พวกทำนานากุ้งเนี่ยมันก็ทำให้น้ำเสียขังอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็ไอ้พวกที่ทำนาพวกที่ทำนาข้าวเนี่ยก็เสียหาย ไอ้พวกที่นาข้าวก็ฟ้องว่าเนี่ยที่ทำระบบคลองส่งน้ำดีเนี่ยไม่ถูกหรอกมันทำให้น้ำเค็มเข้ามาทำให้พวกนากุ้งได้ประโยชน์ทำให้นาเขาเสียก็มาฟ้อง ศาลก็ฟังว่าโอเคมันก็มีเหตุผลแต่ศาลก็ไม่ได้สั่งเขาขอให้ถมคลองให้เหมือนเดิมศาลก็ไม่ได้สั่งให้ถมคลอง แต่ให้ไปจัดทำระบบจัดการน้ำให้ดีก็มีอย่างนี้ก็มี นะครับเพราะฉะนั้นคำพิพากษาของศาลเลยนั้นก็จะต้องคำนึงถึงสิ่งเหล่านี้ด้วยนะครับก็จะยื่นให้ท่านทำให้คำให้การนะครับพอคำฟ้องมาก็ทำให้ส่งให้ท่านทำคำให้การ เมื่อทำเมื่อทำคำให้การมาแล้วศาลรับแล้วก็จะส่งคำให้การอันนี้ไปให้ผู้ฟ้องคดีผู้ฟ้องคดีทำอะไรทำคำคัดค้านคำให้การ ที่ให้การมาอย่างนี้หน่วยงานให้การมาอย่างนี้เจ้าหน้าที่มาอย่างนี้มีเหตุผลอย่างนี้คุณเห็นว่าไงคุณจะคัดค้านไหมคัดค้านทำมา เสร็จแล้วพอทำคำคัดค้านคำให้การแล้วผู้ฟ้องคดีทำแล้วก็จะส่งคำคัดค้านคำให้การเนี่ยเอาไปให้ผู้ถูกฟ้องคดีทำคำให้การเพิ่มเติม พอได้คำให้การเพิ่มเติมมาก็ส่งไปให้เขาทราบเฉยๆอันนี้เขาเรียกว่าการแสวงหาข้อเท็จจริงของศาล สี่ขั้นตอน การแสวงหาข้อเท็จจริงจากคำฟ้องคำให้การจากคำคัดค้านคำให้การและคำให้การเพิ่มเติมสี่ขั้นตอนจบ แต่ถ้าจริงๆแล้วถ้าสองขั้นตอนข้อเท็จจริงยุติสองขั้นตอนก็ได้ไม่ต้องมีขั้นตอนที่สามขั้นตอนที่สี่ก็ได้มีคำฟ้องมาส่งให้ทำคำให้การข้อเท็จจริงเพียงพอแล้วศาลบอกตัดสินได้แล้วจบก็ได้แต่ถ้าไม่จบสี่ขั้นตอน สี่ขั้นตอนยังไม่จบข้อเท็จจริงยังไม่ยุติเอาแสวงหาข้อเท็จจริงเพิ่มเติมศาลเรียกมาดูได้ ศาลสั่งให้มาไต่สวนสั่งให้มาส่งเอกสารได้ จนได้ข้อเท็จจริงยุติแล้วฟังข้อเท็จจริงยุติแล้วพอจะตัดสินได้แล้วก็จะกำหนดวันสิ้นสุดการแสวงหาข้อเท็จจริง ตรงนี้สำคัญมาก กำหนดวันสิ้นสุดแสวงหาข้อเท็จจริงเขาจะส่งวันนี้ศาลจะแจ้งเลยว่ากำหนดนะให้วันที่หนึ่งเป็นวันกำหนดวันสิ้นสุดการแสวงหาข้อเท็จจริง เขาจะส่งมาให้ท่านล่วงหน้าสิบวันก่อนถึงวันถึงกำหนด วันสิ้นสุดข้อเท็จจริงส่งมาให้ท่านสิบวันเพราะถ้าท่านมีอะไรเพิ่มเติมท่านอยากจะให้ข้อเท็จจริงอะไรเพิ่มเติมท่านให้มาซะก่อนก่อนกำหนดวันสิ้นสุด ท่านยังเห็นว่าเอ้ยที่เราให้การไปเราให้การเพิ่มเติมไปเนี่ยมันยังขาด รีบส่งมา ก่อน สิ้นสุดการแสวงหาข้อเท็จจริง เพราะถ้าท่านส่งหลังส่งหลังมาจากนั้นแล้วศาลจะไม่รับ เป็นเอกสารนอกสำนวนศาลจะไม่รับ โดยหลักศาลไม่รับแล้ว นะครับเพราะข้อเท็จจริงเพียงพอแล้ว เมื่อกำหนดวันสิ้นสุดแล้ววันนี้สำคัญนะครับท่านต้องถ้าท่านอยากจะได้ให้ข้อเท็จจริงอะไรเพิ่มเติมมาเนี่ยท่านต้องให้ซะก่อนกำหนดวันสิ้นสุดแล้วจริงๆแล้วท่านไม่ต้องรอไม่ต้องรอให้ถึงวันนี้แล้วท่านถึงจะส่งข้อเท็จจริงเพิ่มเติมท่านส่งเมื่อไหร่ก็ได้ก่อนที่จะกำหนดก็ได้ ท่านเห็นว่าเฮ้ยคำให้การคำให้การเพิ่มเติมยังไม่เคลียร์ยังไม่ชัดเจนส่งมาได้ส่งเอกสารเพิ่มเติมมาได้ตลอดเวลานะแต่อย่างช้าที่สุดอย่าส่งมาหลังวันสิ้นสุดการแสวงหาข้อเท็จจริง เสร็จแล้วพอศาลกำหนดแล้วเนี่ยศาลเขาก็จะตุลาการเจ้าของสำนวนนะฮะ ตุลาการเจ้าของสำนวน เขาก็จะสรุปสำนวนแล้วส่งให้ตุลาการผู้แถลงคดี นะครับ ตุลาการเจ้าของสำนวนเขาก็จะส่งสำนวนเนี่ยให้ตุลาการผู้แถลงคดี ตุลาการอีกท่านหนึ่งซึ่งอยู่นอกองค์คณะ ได้ข้อเท็จจริงมาหมดแล้วตุลาการเจ้าของสำนวนเขาก็จะสรุปสำนวนว่าคดีนี้ ข้อเท็จจริงเพียงพอจะตัดสินได้แล้ว แล้วควรจะตัดสินยังไงเนี่ยเขาจะเสนอสรุปสำนวนเนี่ยให้องค์คณะพิจารณา องค์คณะพิจารณาแล้วโอเค ยุติละข้อเท็จจริงยุติก็กำหนดวันสิ้นสุด พอกำหนดวันสิ้นสุดเสร็จเขาก็จะส่งสำนวนไปให้ตุลาการอีกท่านหนึ่งอยู่นอกองค์คณะที่เรียกว่าตุลาการผู้แถลงคดี องค์คณะในศาลต้นมีสามคนองค์คณะในศาลสูงมีห้าคน เจ้าของสำนวนก็จะส่งสรุปสำนวนเนี่ยโดยหลักแล้วก็จะส่งผ่านอธิบดีอธิบดีก็ส่งให้ตุลาการผู้แถลงคดีตุลาการผู้แถลงคดีอยู่นอกองค์คณะตุลาการผู้แถลงคดีก็ต้องไปดูสำนวนว่าไอ้ที่ตุลาการเจ้าของสำนวนมีความเห็นอย่างเงี้ยสรุปข้อเท็จจริงมาอย่างเงี้ยแล้วมีความเห็นว่าควรพิพากษาอย่างเงี้ยตุลาการผู้แถลงคดีเห็นยังไงตุลาการผู้แถลงคดีเนี่ยมีความเห็นอิสระไม่ผูกพันองค์คณะ แล้วเขาก็ไม่ได้อยู่ในองค์คณะ เป็นการดุลอำนาจกันระหว่างเจ้าของสำนวนผู้แถลงคดี พอผู้แถลงคดีแถลงเสร็จ ทำคำแถลงเสร็จก็จะส่งสำนวนคืนมา ส่งสำนวนคืนมาที่องค์คณะองค์คณะก็ส่งคืนไปที่เจ้าของสำนวน นะฮะเจ้าของสำนวนก็เห็นว่ากำหนดวันนั่งพิจารณาคดีครั้งแรกนะนี่ก็กำหนดวันนั่งแต่ก่อนกำหนดวันนั่งเนี่ยต้องสรุปสรุปข้อเท็จจริงส่งคู่กรณีก่อน ก่อนถึงวันนั่งเนี่ยต้องสรุปข้อเท็จจริงส่งให้คู่กรณีด้วยว่าข้อเท็จจริงในคดีนี้นะศาลฟังแล้วสรุปว่าอย่างนี้นะ ส่งให้คู่กรณีด้วยแล้วก็ เมื่อกำหนดวันนั่งวันนั่งพิจารณาเนี่ยจะกำหนดล่วงหน้าแจ้งให้ทราบล่วงหน้าเจ็ดวันเจ็ดวัน ในวันนั่งพิจารณาเนี่ย โดยหลักแล้วท่านมาก็ได้ไม่มาก็ได้ โดยหลักแล้วนะท่านจะมาก็ได้ไม่ศาลไม่บังคับไม่มาก็ได้เพราะอะไรเพราะการกำหนดวันนั่งพิจารณาคดีครั้งแรกเนี่ยเพื่อเปิดโอกาสให้ท่าน เปิดในโอกาสให้คู่กรณีมาแถลงข้อเท็จจริงที่อะไรเขาอยาก เหมือนกับปิดคดีอ่ะในคดีแพ่งว่าแถลงปิดคดีในคดีปกครองเนี่ยให้โอกาสคุณมาแถลง คุณอาจจะคุณไม่มา คุณไม่มาคุณยื่นคำแถลงเป็นหนังสือมาก็ได้ หรือคุณจะมาแถลง มาโดยมามามาปรากฏตัวต่อหน้าศาล ขอแถลงด้วยวาจาก็ได้ ขอแถลงด้วยวาจาก็ได้เพราะฉะนั้นในวันนั่งพิจารณาคดีเนี่ยจึงไม่บังคับคู่กรณีว่าจำเป็นต้องมาแต่ถ้าคุณมีอะไรที่อยากแถลงมาหรือส่งหนังสือมาก็ได้ ส่งหนังสือมาแล้วขอแถลงด้วยวาจาประกอบในวันนั่งก็ได้ ไม่ส่งหนังสือมาแต่ขอศาลผมขอแถลงด้วยวาจาก็ได้ ไอ้ตรงตรงเนี้ยศาลจะใช้ดุลพินิจให้แถลง แต่ถ้ามีถ้าคุณมีหนังสือ แถลงขอแถลงมาเนี่ยศาลแล้วคุณอยากแถลงด้วยวาจาเนี่ยศาลก็จะให้แถลง ในวันนั่งพิจารณาก็จะองค์คณะก็จะขึ้นไปผู้ตุลาการผู้แถลงคดีก็จะชี้แจงความเห็นของเขาต่อหน้าคู่ความที่มาเนี่ยแหละ โดยปกติแล้วเนี่ยการแถลงการวันนั่งพิจารณาคดีเนี่ย ขั้นตอนแรกก็คือเจ้าของสำนวนก็สรุปข้อเท็จจริงประเด็นแห่งคดีให้คู่กรณีที่มาศาลทราบว่าคดีนี้นะข้อเท็จจริงสรุปได้อย่างนี้นะมีประเด็นวินิจฉัยอย่างนี้นะ คู่กรณีจะแถลงด้วยวาจาเพิ่มเติมไหมถ้าแถลงด้วยวาจาเพิ่มเติมก็แถลงถ้าไม่แถลง ก็ให้ตุลาการผู้แถลงคดีแถลง ตุลาการผู้แถลงคดีคนนี้เขาทำคำแถลงเป็นหนังสือมาแล้วเขาส่งมาให้แล้วตั้งแต่ตอนนี้แล้ว เขาส่งมาให้แล้วแต่ในวันนั่งพิจารณาเนี่ยเขาต้องมาปรากฏตัวด้วยพร้อมกับองค์คณะด้วย ถ้าท่านเคยไปท่านจะเห็นว่าอยู่ขวามือจะมีอยู่ผู้แถลงคดีเขาก็จะแถลงความเห็นของเขาว่าเขาเห็นยังไงคดีนี้ควรพิพากษายังไง ซึ่งเขาอาจจะไม่เห็นด้วยกับตุลาการเจ้าของสำนวนก็ได้ตุลาการเจ้าของสำนวนเห็นเพิกถอนคำสั่งสปกเห็นเพิกถอนคำสั่งคปกเพิกถอนคำสั่งคปจแต่ตุลาการผู้แถลงคดีบอกว่าคำสั่งชอบแล้วก็ได้ แล้วพอตุลาการแถลงคดีแถลงเสร็จก็เป็นการเสร็จสิ้นการนั่งพิจารณา ศาลก็จะมาปรึกษาหารือว่าคดีนี้จะพิพากษาอย่างไร ถ้าเจ้าของสำนวนก็เห็นอย่างนี้ตุลาการผู้แถลงคดีก็เห็นอย่างนี้องค์คณะก็เห็นอย่างนี้ก็พิพากษาตัดสิน ไม่มีปัญหาแต่ถ้าเจ้าของสำนวนเห็นอย่างหนึ่งตุลาการผู้แถลงคดีเห็นอย่างหนึ่งองค์คณะต้องพิจารณาแล้วเฮ้ย อันไหนที่ถูกต้องอันไหนที่มีเหตุมี ซึ่งองค์คณะอาจจะไม่เห็นกับตุลาการเจ้าของสำนวนก็ได้ อาจจะเห็นกับผู้แถลงคดีก็ได้หรืออาจจะไม่เห็นกับสองคู่องค์คณะออกอีกเรื่องหนึ่งก็ได้องค์คณะมีสามคนสองในสามก็ถือว่าเสียงข้างมาก ก็ถือว่าเสียงข้างมาก เจ้าของสำนวนสมมติว่าองค์คณะไม่เห็นด้วยกับเจ้าของสำนวน ตุลาการเจ้าของสำนวนก็ต้องทำความเห็นแย้ง ปิดสำนวนไป เสร็จแล้วก็เมื่อทำคำพิพากษาเสร็จแล้วปรึกษาหาหารือกันเสร็จแล้วว่าควรจะพิพากษายังไงก็จะกำหนดวันอ่านคำพิพากษา วันอ่านคำพิพากษาไม่ไปฟังก็ได้ เดี๋ยวสำนักงานเขาจะแจ้งผลของคำพิพากษาไปเขาก็จะส่งคำพิพากษาไป แต่ ระยะเวลาอุทธรณ์สามสิบวันเนี่ยมันเริ่มนับตั้งแต่วันที่ศาลอ่านคำพิพากษาแล้ว คุณทราบเมื่อไหร่ไม่เกี่ยว คุณไม่มาฟัง รอให้เขาส่งไป ระยะเวลาอุทธรณ์มันนับไปเรื่อยมันไม่ใช่ว่าอุทธรณ์นับแต่วันทราบคำสั่งเพราะถือว่าคำพิพากษานั้นมีผลตั้งแต่วันที่ศาลอ่าน เพราะฉะนั้นระยะเวลาอุทธรณ์มันเริ่มครับ ถ้าคุณไม่มาฟังคุณก็ไม่รู้ ว่า รู้ว่าศาลอ่านวันไหนรู้แต่ไม่รู้ผลว่าเป็นยังไง เพราะว่าศาลจะแจ้งหมายกำหนดวันอ่านให้คุณทราบว่าจะอ่านวันที่หนึ่งนะคุณรู้แล้วศาลอ่านอ่านวันที่หนึ่งเพราะฉะนั้นถ้าคุณแพ้คุณต้องอุทธรณ์ภายในสามสิบวันนับแต่วันที่หนึ่ง แต่ถ้าคุณคุณไม่มาศาลคุณก็ไม่รู้ว่าคุณแพ้หรือชนะ คุณก็ต้องมาติดตามเอา แล้วก็อุทธรณ์ภายในระยะเวลาสามสิบวัน นี่คือ